ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และการพัฒนาเครื่องจักรสงครามจากทั่วโลกเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกสุดยอดเครื่องบินรบล่องหนแห่งอนาคตจากรัสเซีย นั่นคือซูคอย Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทั้งในด้านเทคโนโลยี ความคล่องตัวอาวุธ และการรบในสมรภูมิยุคใหม่ Su ห้าสิบเจ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อ ที ห้าสิบ พัก เอฟ เอ เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันที่ ห้า ของรัสเซียออกแบบโดยบริษัทสุคอยเพื่อมาแข่งขันกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกา โดยในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการปรับปรุงในหอไล่จุดสำคัญซึ่งจะส่งผลต่อความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคต เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษารูปทรงล่องหนที่โดดเด่นไว้เหมือนเดิม ด้วยโครงสร้างแบบสตีลที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ ทั้งตัวถังที่เรียบลื่นวัสดุพิเศษเคลือบผิวและการออกแบบช่องไอพ่นแบบซ่อนเรดาร์ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการเสริมวัสดุคอมโพสิตใหม่ที่เบาแต่แข็งแรงมากขึ้น ทำให้ลดน้ำหนักของเครื่องลงและช่วยให้มีประสิทธิภาพการบินที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในส่วนของห้องนักบิน ระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ถูกอัปเกรดให้มีความละเอียดสูงมากกว่าเดิม พร้อมระบบควบคุมแบบดิจิตอล Fly by Wire รุ่นล่าสุดที่ทำให้การควบคุมเครื่องบินเป็นไปอย่างแม่นยำและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในความเร็วสูงหรือระหว่างการหลบหลีกกลางอากาศ ในด้านขุมพลัง Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า i d e l i e สามสิบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ มีแรงขับสูงขึ้นกว่าเดิมพร้อมระบบ Thrust Vectoring แบบ สาม แกนที่ทำให้เครื่องบินสามารถหมุนตัวได้อิสระในทุกทิศทาง การเพิ่มประสิทธิภาพด้านนี้จะช่วยให้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถต่อสู้ในการ dogfight หรือการต่อสู้กลางอากาศระยะประชิดได้ดีกว่าเครื่องบินรบทั่วไป อีกหนึ่งจุดเด่นของ Su ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบเรดาร์และการตรวจจับเป้าหมาย Su ห้าสิบเจ็ด ใช้เรดาร์ AESA แบบ เอ็น ศูนย์ สาม หก บี เอล ซึ่งมีการติดตั้งทางด้านหน้าด้านข้างและใต้ปีกทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง มีระบบการรบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้ อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Network Centric Warfare ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถแชร์ข้อมูลกับยูนิตอื่นในสนามรบได้อย่างราบรื่น อาวุธของ Su ห้าสิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นมาก โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งภายในลำตัวและภายนอก โดยในเวอร์ชันใหม่นี้มีการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เค เจ็ด เจ็ด เอ็ม รุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะกว่า สองร้อย กิโลเมตร และขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง ที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ติดตั้งอยู่ในตัวเครื่อง ในแง่ของความอยู่รอด Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้มีระบบป้องกันตัวอัตโนมัติหลายชั้น ตั้งแต่ระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า ระบบปล่อยเป้าลวงแบบแสงอินฟราเรดและเรดาร์ รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์รบกวนคลื่นศัตรูเพื่อเอาตัวรอดจากขีปนาวุธนำวิถี ระบบทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถช่วยตัดสินใจแทนนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่น่าจับตามองคือความพยายามของรัสเซียในการส่งออก Su ห้าสิบเจ็ด ไปยังพันธมิตรประเทศและมีการคาดการณ์ว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จะมีการผลิตในจำนวนมากขึ้นเพื่อการใช้งานภายในและจำหน่ายต่างประเทศ ในอนาคตอาจมีการพิจารณาความร่วมมือกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยหากมีความสนใจในการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศ หากกองทัพอากาศไทยมีโอกาสได้พิจารณาเครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่ก็จะเป็นการยกระดับศักยภาพการรบทางอากาศของไทยอย่างมหาศาล เพราะด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าในหลายด้าน ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในด้านราคาเมื่อเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ ยี่สิบสอง ที่มีต้นทุนสูงกว่าอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าในปี สองพันยี่สิบห้า Su ห้าสิบเจ็ด จะสามารถปฏิบัติการร่วมกับโดรนล่องหน เอส เจ็ดสิบ Okhotnik B ซึ่งเป็นโดรนโจมตีไร้นักบินที่สามารถบินร่วมกับ Su ห้าสิบเจ็ด ในภารกิจต่างๆได้แบบอัตโนมัติถือเป็นแนวทางการรบใหม่ในโลกอนาคตที่ผสมผสานการรบแบบ Manned และ Unmanned อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ความสามารถรอบด้านของ Su ห้าสิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เพียงในสนามรบอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจลาดตระเวน เชิงลึกการจู่โจมเป้าหมายสำคัญ รวมถึงการป้องกันภัยทางอากาศในระดับสูงได้อีกด้วย ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยรูปลักษณ์ดุดันและสมรรถนะที่เหนือชั้นทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางทหารของรัสเซียที่น่าจับตามองในเวทีโลก และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ สองพันยี่สิบห้า Su ห้าสิบเจ็ด ซูคอยเครื่องบินรบแห่งอนาคตที่เราได้นำมาให้ทุกคนในวันนี้ หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ